ของฟินแลนด์นะครับเขาบอกว่าหนึ่งนะให้เล่นเล่นไปก่อนนะในช่วงแรกประมาณสัก หกเจ็ด ขวบเนี่ยเต็มที่ไปเลยแล้วเดี๋ยวค่อยเรียนหนังสือจริงจังนะครับตอนเจ็ดขวบนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาบอกไม่มีการสอบนะฮะแล้วก็อาชีพของคุณครูเนี่ยให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าอาชีพอื่นๆนะครับแล้วก็สิ่งที่นี่ ขนาดของโรงเรียนเฉลี่ยนะครับบอกประมาณสักหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคนห้องเรียนห้องหนึ่งแค่ประมาณสักสิบเก้าคนเองนะจะดูได้อย่างทั่วถึงแล้วมีคุณครูประจำชั้นที่เขาจะตามเด็กๆไปเรื่อยๆนะครับก็จะรู้ว่าเฮ้ยเด็กกลุ่มนี้เก่ง ด้านไหนเด็กกลุ่มนี้ อ่อนด้านไหนนะครับอ่าก็ก็จะได้รู้แล้วก็จะได้พัฒนาได้ถูกต้องเนี่ยเขามีอย่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีวันหยุดเนี่ยวันหยุดเยอะมาก ประมาณสักสิบสัปดาห์นะครับก็เท่ากับปิดเทอมใหญ่มั้งนะครับเขาบอกวันเรียนเนี่ยอาจจะสั้นหน่อยนะครับแต่วันหยุดยาวเนี่ยยาวเลยเพื่อให้เด็กเนี่ยไปเหมือนกับไปทำนะไปทำหาประสบการณ์ชีวิตอะไรต่างๆนะครับไม่มีการบ้าน มีบ้างแต่น้อย นะครับ เออแล้วก็นี่ ไอ้ข้อนี้เนี่ยผมได้รับการบอกมาแต่ยังหาไม่เจอที่เป็นแบบ Official อย่างเป็นทางการว่าใช่ไม่ใช่คือบอกว่าคุณครู คุณครูเนี่ยที่สอนอยู่เนี่ยนะครับพอครบสัก สี่ถึงห้า ปีอ่ะเขาจะให้พัก พักแบบหลายๆเดือนหรือเป็นปีไปออกท่องโลก ไปอยู่ประเทศไหนก็ได้ไปเที่ยวประเทศไหนก็ได้เพื่อเอาสิ่งที่ไปเรียนรู้จากต่างประเทศกลับมาสอนที่โรงเรียนต่ออีก สี่ห้า ปีแล้วก็ออกไปอย่างเงี้ยทำอย่างนี้ไปเรื่อย เขามีคนบอกผมมาว่าเขาใช้ระบบนี้แต่ผมไปหา Official ยังไม่เจอนะแต่ว่าเพื่อนๆคนไหนที่ confirm ให้ผมหน่อยว่ามันใช่ไหมลองพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับนะฮะอาจจะได้รู้ว่ามันมันใช่จริงๆหรือเปล่านะครับ เนี่ยมันก็เลยทำให้เด็กเขาก็เลยไม่เครียดแล้วผลสอบของเด็กๆฟินแลนด์เนี่ยก็ทำได้ดีมากติดอันดับ top ๆแบบตลอดเลยในทุกๆปีนะครับในทั้งสามด้านเลยนะฮะอ่าส่วนคนจีนเป็นยังไงคนจีนอาจจะอาจจะต่างนิดนึงคือยังเรียนเยอะมากเรียนหนักแบบหนักสุดหนักของจริงสอบเข้าเนี่ยโอ้เกาเข่าใช่ไหมครับโอ้โหหนักหนักเพราะว่าเด็กแต่ละปีมันเยอะมากแต่ว่าที่นั่งในมหาวิทยาลัยเนี่ยจำนวนที่เขาเปิดรับเนี่ยมันน้อยเพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งอยู่เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ชอบก็คือว่าเขาใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอนผมไม่ได้เอาคลิปมาเพราะเดี๋ยวมันจะผิดลิขสิทธิ์นะครับก็ไปลองเสิร์ชดูได้ จะเห็นว่า น้องๆสมัยนี้ของคนจีนเนี่ยเขาเรียนแบบ interactive มากมันเป็นเป็นแบบโอ้โหหน้าจอแล้วเด้งขึ้นมาเลยสมมุติเรียนชีวะใช่ไหมครับ ร่างกายของคนเราเป็นแบบนี้สมัยก่อนเราก็จะเรียนแบบเหมือนกับเขียนบนกระดานเนี่ยตับม้ามหัวใจนู่นนี่หลักการทำงานอะไรเป็นยังไงว่าไปแต่ของเขาเนี่ยของคนจีนมันแบบเด้งออกมาปุ๊บคุณครูจิ้มตรงนี้อ่าหลอดเลือดตรงนี้อ่าสี่ห้องหัวใจเป็นอย่างนี้นะครับดึงตรงนี้ปั๊บโอ้โหเต้นตุบตับตุบตับตุบตับมันเห็นภาพเขาใช้เทคโนโลยีแบบอื้อหือแบบเข้มข้นมากๆเลยนะครับก็เลยทำให้เด็กนักเรียนที่นู่นเนี่ยมันก็ขยันอยู่แล้วเขาก็ enjoy กับการเรียนได้เยอะพอสมควรนั่นคือฝั่งของจีน เวียดนามผมว่าก็น่าสนใจเงินเดือนเฉลี่ยของคุณครูที่ผมไปสืบมาเนี่ย ห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนนะเวียดนามคือของฟินแลนด์เนี่ยเราจะรู้สึกว่าให้เงินเดือนหลักแสนเนี่ยมันก็สมควรเพราะค่าครองชีพของเขาแพงแต่ของเวียดนามค่าครองชีพก็ถูกกว่าบ้านเราอีกแต่เขาให้เงินเดือนคุณครู ห้าหมื่นถึงหนึ่งแสน เพราะเขาให้ความสำคัญกับอาชีพนี้มากว่าจะต้องเป็นคนระดับ top top แหละนะครับที่ต้องมาสอบให้ติดแล้วก็ถึงจะมาสอนเด็กๆได้ใช่ไหมครับทีนี้ไอ้ที่ผมไปดูข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่าเด็กๆเนี่ยเขาไม่ได้นั่งฟังคุณครูอย่างเดียวนะ แต่เขาจะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยกลุ่มละประมาณ สี่ถึงหก คนเขาก็จะมีหัวหน้ากลุ่ม คอยดูแล บทนำสนทนานี่เขาทำกันขนาดนี้อ่ะอันนี้เด็กนะนะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาถกเถียงกันได้ในเนื้อหาเป็นยังไงพอจบเนี่ย พอเรียนจบใช่ไหมครับเขาก็จะไปเรียนภาษาไปเรียนอะไรต่อตอนสิ้นวันอันนี้ผมเห็นมากับตาเลยผมไปเวียดนามมาหลายครั้งละตั้งแต่ตอนก่อนโควิดอีกนะครับไปมา สี่ห้า ครั้งอะผมว่าก็เห็นภาพลักษณะนั้นคือคำว่าขยันที่เราได้ยินมาเนี่ยของจริงนะเพื่อนๆ คนเวียดนามขยันแบบสุดน้องๆอ่ะขยันแบบสุดของจริงเลยนะครับเพราะฉะนั้นภาพอีก สิบถึงยี่สิบ ปีเนี่ยมันจะเป็นยังไงอันเนี้ยไม่แน่ใจนะครับนะแต่ที่แน่ๆเขาก็เขาก็จะ เทพแหละนะครับจากเป็นลักษณะแบบนี้อย่างคุณครูเอง เขาก็จะเปลี่ยนบทบาทผมว่าหลายๆโรงเรียนในไทยก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นละ คือแทนที่จะมานั่งสอนหรือยืนสอนแบบรวดเดียวปุ๊บปุ๊บ คุณครูจะมีหน้าที่ facilitate นำบทสนทนาแล้วก็ให้เนี่ยหัวหน้ากลุ่มเนี่ยช่วยกัน ถกเถียงอะไรไม่มั่นใจถามคุณครูคุณครูต่อยอดให้ตั้งคำถามกลับนะครับคืออาจจะไม่ได้สอนแบบเต็มๆแต่ตั้งคำถามกลับให้เด็กคิดเป็นให้เด็กคิดได้ต่อยอดได้นะครับเออมันก็เป็นแบบนี้ของฝั่งของเวียดนามเพราะฉะนั้นน่ากลัวผมว่าน่ากลัวในมุมนี้นะครับในอีกประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีข้างหน้านะครับสิงคโปร์เงินเดือนคุณครูออกสตาร์ทนะเพื่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย เหรียญอันนี้ออกสตาร์ทนะครับคนแบบเทพๆนี่ก็ว่านไปนะนะเพราะฉะนั้นตกเงินบาทก็ประมาณแสนหกแต่ค่าครองชีพเขาก็แพงแหละแต่ว่าถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยก็ถือว่าถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่เขารู้อยู่แล้ว นายกท่านใหม่เนี่ยคุณหว่องเนี่ย คุณวอร์เรนส์ วองเนี่ยนะครับก็บอกเลยว่าจะให้ความสำคัญกับด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นั่นคือ key หลักของเขาเลยที่ทำให้ก้าวเขาก้าวขึ้นมาได้เพราะเขาไม่มีทรัพยากรธรรมชาตินี่ใช่ไหมเขาไม่มีอู่ข้าวอู่น้ำประเทศของเขาเล็กนิดเดียวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำให้เขาขึ้นมาได้ขนาดนี้มันคือเรื่องของการศึกษานะครับพอเป็นเรื่องของการศึกษาปั๊บเขาบอกเขาก็รับช่วงต่อ รับช่วงต่อจากนายกรัฐมนตรีท่านก่อนๆนะครับที่เขาปลูกฝังเรื่องการศึกษาปั๊บก็ไปต่อ ทีนี้มันมีตัวที่ที่ทำมานานละตั้งแต่สมัยคุณลีเซียนหลงนะครับก็จะเป็นตัวโครงการเนี่ยนี่ผมจดมานะครับ Skill Future อันนี้เพื่อนๆไปหาเพิ่มเติมนะผมคงจะพูดคร่าวๆเพราะอยากจะชวนคุยนิดนึงนะครับ คือเขาจะให้คนสิงคโปร์ที่มีอายุอาจจะเยอะนิดนึง ช่วงอายุประมาณสักสี่สิบปีขึ้นไปเนี่ยสามารถเข้าโครงการตรงนี้ได้รับเครดิตเขาเรียกเป็นเครดิตเลยนะครับคือให้เงินน่ะประมาณสัก สี่พัน ดอลลาร์สิงคโปร์ หลัก หนึ่งแสน บาท พอให้เงิน หนึ่งแสน บาทคุณไปเรียนทักษะต่างๆเขาก็กำหนดมาแหละนะครับมีเรื่องอะไรบ้างคุณก็สมัครเข้าไปแล้วก็ไปเรียนเหมือนอารมณ์แบบไปเรียนพิเศษอะไปเรียนไปเรียนฝึกทักษะแล้วก็เติมความรู้คุณมีเครดิตได้ หนึ่งแสน นี่มันเรียนอะไรได้เยอะมากนะครับ คือเขาเผื่อเขาเผื่อกลุ่มคนที่ที่อาจจะตกยุคผมว่าอันเนี้ยอันนี้อาจจะเป็นอีกอีกจุดหนึ่งที่ ที่ต้องต้องเฝ้าติดตามเพราะว่า ถ้าคนรุ่นใหม่ตกงานเนี่ยผมว่า ก็น่ากังวลแล้วแต่ถ้าคนที่มีอายุนิดนึงสมมติสมมตินะครับอายุห้าสิบ แล้วตกงาน โดยที่เราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาทั้งชีวิตนะครับแล้วเราเพิ่งมาตกงานตอนอายุห้าสิบผมว่าเรื่องยาวเรื่องใหญ่ นะเพราะว่า หลายๆอาชีพหลายๆบริษัทเราจะเห็นเขาแปะป้ายใช่ไหมครับว่าอายุต้องไม่เกินสามสิบห้าปีอายุต้องไม่เกินสามสิบอะไรว่าไปคนที่ตกงานตอนอายุเยอะๆเนี่ยผมว่าเหนื่อยเหนื่อยมากนะครับว่าแล้วจะไปยังไงต่อตังเก็บไม่รู้จะพอหรือเปล่าอะไรว่าไป ใช่ไหมครับซึ่ง สิ่งที่สิ่งที่ฝั่งของสิงคโปร์เนี่ยเขามองเห็นก็คือว่าก็คนกลุ่มนี้แหละกลุ่มที่อาจจะมีโอกาสตกงานเราต้องการที่จะ เหมือนกับ reskill ของตัวเอง ก็ไปเข้าโครงการนี้ได้ก็ได้เครดิตเครดิตไป หนึ่งแสน บาทนะครับก็ไปเรียนนู่นนี่นั่นพัฒนาทักษะใหม่ของตัวเองแล้วก็ไปสมัครงานหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการอะไรว่าไปแต่อย่างน้อยคือเขามีทางออกให้นะครับเขามีทางออกให้แล้วก็เป็นนโยบายที่เขาอยากให้คนของสิงคโปร์เนี่ย เรียนรู้ตลอดชีวิต ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้เฉพาะฝั่งของวิชาการเท่านั้นนะครับโอ้นี้นี่ผมว่าผมว่าน่าสนใจเพื่อนๆมองไงอันไหนที่เราพอจะเอามาใช้ได้บ้างในประเทศเราเนี่ยลองพิมพ์มาหน่อย